คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลามาติดตามประเด็นข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุนที่น่าสนใจประจำวันศุกร์ส่งท้ายสัปดาห์กันกับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูลค่ะข่าวใหญ่ในวันนี้คงจะเป็นเรื่องของบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นโลกนะคะซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์เผชิญกับแรงเทขายทำกำไรค่อนข้างรุนแรงส่งผลทำให้มีการหยุดพักการซื้อขายตั้งแต่เปิดตลาดในฝั่งของสหรัฐค่ะซึ่งภาพรวมนะดาวโจนส์ปรับตัวร่วงลงมากกว่าระดับ 2,000 จุดซึ่งนี่ถือเป็นการทำสถิติดิ่งลงหนักสุดนะผู้ชมนับตั้งแต่ตลาด Wall Street เผชิญวิกฤต Black Monday เมื่อ 19 ตุลาคม 2530 ซึ่งบรรยากาศโดยรวมค่ะเป็นไปด้วยความตื่นตระหนกนะคะหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศระงับการเดินทางจากประเทศในยุโรปเข้าสู่สหรัฐยกเว้นสหราชอาณาจักรในช่วง 30 วันข้างหน้านอกจากนี้ค่ะทรัมป์ก็ยังออกมาตำหนิสหภาพยุโรปที่ไม่ดำเนินมาตรการควบคุมจากทางจีนตั้งแต่ช่วงที่เริ่มมีการเผชิญกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ส่งผลต่อหุ้นในกลุ่มสายการบินปรับตัวลดลงอย่างแรงเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะดาวโจนส์ปิดตลาดปรับตัวลดลงไป 9.99% ซึ่งตลาดหุ้นนิวยอร์กต้องใช้มาตรการ Circuit Breaker หรือว่าพักการซื้อขายเป็นระยะเวลา 15 นาทีนอกจากนั้นแล้วนะคะการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเข้าแทรกแซงตลาดด้วยการประกาศอัดฉีดเงินกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์เข้าสู่ระบบยังไม่สามารถบรรเทาความวิตกในตลาดได้ซึ่งนักลงทุนก็ยังคงเผชิญกับแรงเทขายทำกำไรโดยที่ตลาดในฝั่งยุโรปเองก็ปรับตัวลงค่อนข้างแรงเช่นเดียวกันค่ะซึ่งตลอดทั้งสัปดาห์นี้ก็ถือว่านอกเหนือไปจากตลาดหุ้นสหรัฐแล้วนะคะตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียรวมไปถึงตลาดหุ้นไทยเองก็ผันผวนมากๆเช่นเดียวกันซึ่งเราก็เห็นการประกาศใช้มาตรการ Circuit Breaker หรือว่าหยุดพักการซื้อขายเกิดขึ้นกับตลาดหุ้นไทยด้วยซึ่งเรื่องนี้ค่ะในมุมของผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะดร.ภากร ปีตะธวัชชัยก็ออกมาแถลงบอกว่าในมุมของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะภาวะการที่ตลาดหุ้นไทยปรับตัวร่วงลงนั้นถือว่าเป็นไปตามทิศทางตลาดหุ้นโลกแล้วก็ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่พบการซื้อขายที่ผิดปกติส่วนคำถามที่ว่าดัชนีจะร่วงลงอีกหรือไม่เรื่องนี้ก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปโดยเฉพาะการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพราะว่านี่ถือเป็นปัจจัยหลักนะที่ส่งผลกดดันบรรยากาศการลงทุนซึ่งแน่นอนว่าการที่ตลาดหุ้นไทยร่วงแรงกว่าตลาดอื่นๆตั้งแต่ต้นปีที่ปรับตัวลดลงไปแล้ว 25-26% ขณะที่ตลาดอื่นๆลงประมาณ 10% ตอนนี้นะคะตลาดหลักทรัพย์ก็เตรียมเชิญสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนมาร่วมวิเคราะห์ถึงสาเหตุส่วนการจะ ประกาศมาตรการอะไรออกมานั้นคงเป็นเรื่องที่คงต้องติดตามกันอีกระยะหนึ่งค่ะซึ่งเรื่องนี้เองนะคะในมุมของรองนายกรัฐมนตรีสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ล่าสุดก็เปรยๆมาแล้วสั่งให้มีการจัดตั้งกองทุนพยุงหุ้นนะคะเพื่อไม่ให้ผลกระทบนั้นลุกลามบานปลายมากไปกว่านี้ล่าสุดค่ะดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีสั่งการให้กระทรวงการคลังศึกษาการจัดตั้งกองทุนสร้างเสถียรภาพตลาดทุนหรือว่ากองทุนพยุงหุ้นโดยมอบหมายให้ศึกษาแนวทางที่เหมาะสมส่วนขนาดของกองทุนจะเป็นเท่าไหร่ก็ต้องไปดูนะคะแต่ว่าในระยะยาวก็จะต้องมีกำไรและทำให้ตลาดทุนมั่นใจว่ารัฐบาลกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยพร้อมเข้าดูแลนอกจากนี้ก็ได้หารือกับกระทรวงการคลังอีก2ประเด็นค่ะก็คือการเตรียมมาตรการชุดที่2ที่จะเข้าดูแลผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยจะเน้นไปที่กลุ่มประชาชนที่ได้รับผลกระทบทั้งผู้ประกอบอาชีพอิสระแล้วก็ผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะระยะเวลาที่จะเตรียมออกมาตรการก็คือช่วงเดือนเมษายนจนถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ นี่ก็เป็นประเด็นและความเคลื่อนไหวในแวดวงเศรษฐกิจและการลงทุนทั้งในและต่างประเทศนะคะที่สรุปมาฝากคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆเพิ่มเติมกันต่อค่ะ